Hey you nuklengton หิวแล้วหิวแล้ว มาหากินมีกินเฟอแซ่บๆกันดีกว่าราคาเริ่มต้นเพียงแต่
และ
สิบสามพันกีบหรือว่ามักเน้นตอนก็สั่งลวกจิ้มมาจวกใส่กับเจียวก็แห้งคักไปอีก กินของแซ่บทั้งที่ก็เอาให้มันสาใจไปเลยและมื้อนี้พวกเขาคู่ฮัก
และ
nuklengton จะพามาที่ฮ้านเฝอทองใบสาขาวังซ้ายได้ยินว่าเพิ่นมาเปิดสาขาสองอยู่พี่ดนแล้วหากก็มีโอกาสได้มามาฮอดก็สั่งอาหารรสใดเพราะว่าหิวแห้งพักกับเพิ่นก็จะตั้งโต๊ะเป็นบุฟเฟ่ต์ไว้ให้คีบเอาตามใจรถเด้ออยู่ฮ้านเพิ่นนี่ก็มีให้เลือกทั้งเส้นมาม่าเส้นหมี่เหลืองเส้นร่อนเส้นใหญ่เส้นน้อยเส้นหมี่ขาวถ้วยน้อย
ได้ มา พัก และ
สิบสามพันกีบถ้วยใหญ่ซี้นหมู
ถ้วย
สามสิบห้าซี้นงัวสี่สิบมีทั้งแห้งและกะน้ำหรือว่าอยากเน้นตอนแบบจุกๆแอดแนะนำให้สั่งเป็นลวกตับหรือว่าลวกจิ้มแบบรวมเอามากินคู่กันบอกเลยว่าฟินบ่อยากกินเส้นเมนูข้าวก็มีเด้อมีทั้งข้าวยำไก่แซ่บข้าวมันไก่ข้าวไก่ทอดคือกันกับแอดนี่ละกินซี้นงัวบ่ได้ก็เลยสั่งเป็นเมนูข้าวมาลองเบิ่งข้าวมันไก่ต้มนุ่มๆราดด้วยน้ำแจ่วสุดเข้มข้นของทางฮ้านแล้วก็จวดเข้าไปคำใหญ่ๆบอกเลยว่าสาใจ
หรือ เอา บ่ มี
nuklengton สุดๆ
เบิ่ง
แอดกินข้าวแล้วบัดนี้ก็มาเบิ่งสาวๆ nuklengton เพิ่นกินเส้นกันแต่ละเมนูนี่คือแบบเข้มข้นแฮงทุกคนเอ้ยเจ้าพากันเลือกเอาแต่ซี้นงัว
ข้าเจ้า แอด
ก็เลยได้แต่กลืนน้ำลายอยู่หลังกล้องและสังเกตเบิ่งไหมบ่ว่าจะเป็นเส้นหมี่เส้นเฝอเส้นน้อยและเส้นใหญ่สองสาวบอกว่าเหนียวนุ่มแฮงซี้นที่เพิ่นใส่มาให้ก็นุ่มดีน้ำซุปก็เข้มข้นแห้งสดก็แห้งแซ่บแห้งมันแห้งนัวว่าซ่านเอ้ยน้องกับเจ้าพากันจวดอ้างหน้าแอดแบบวันทูถามว่าอยากนำบ่นี่ตอบเลยว่าโคตรอยากแต่กินบ่ได้ก็ต้องทำใจเบิ่งสาวๆกับเจ้ากินก็มีความสุขแล้วพากันจัดหนักจัดเต็มขนาดดุดันแบบบ่เกรงใจไผละข้าวยำไก่แซ่บกับข้าวไก่ทอดเนี่ยแซ่บบ่แพ้เมนูเส้นเด้อไผมีโอกาสมาต้องได้ลองอาหารเดียวได้กินทั้งเมนูเส้นและกะข้าวบ่ต้องขับรถไปไกลให้เปลืองน้ำมันขอแนะนำเลยเด้อฮ้านเฟอเฮือทองใบสาขาสองบ้านวังทรายขับมาจากตลาดหัวขวาแม่นฮ้านจะอยู่เบื้องขวามือข้างฮ้านขายยาก่อนฮอดเจมาส่วนสาขาหนึ่งแม่นตั้งอยู่บ้านสายลมอยู่ด้านหลังตึกแดงลาวโทรคมเลยเด้อฮ้านเพิ่นเปิดเก้าโมงเช้าหาบ่ายสามโมงปิดทุกวันจันทร์นะจ๊ะ
และ สอง สี่ น้ำสอง ถาม เบิ่ง พัก ละ กะ มา แอด ภาค ส่วน อยู่ ฮะ